โอ้
มาแจ้งข่าว มาแจ้งข่าว
เขาไม่ใช่
ว่าลูกศิษย์ได้เป็นเจ้าคุณแล้ว
โอ้
โอ้ ประเด็นเป็นเจ้าคุณแล้ว
หลวงพ่อได้เป็นเจ้าคุณเหรอผม พระวชิระรัตนรังสี
แต่เป็นเจ้าคณะจังหวัดแพงจะดี
เจ้าในวัดแห่งสิดี
โอ้ยเจ้าคณะจังหวัดกับพระครู่ได้หรอ
เป็นที่ปรึกษาภาคผมเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค
ครับ
พระวชิระรัตนรังสี
โอ้ รัตนรังสี
พระวชิระรัตนรังสี
วัชิระ
รัตนรังสี
รัตนรังสี
แต่ก่อนสื่อมาพ่อครูไพบูลย์รัตนาพรเนี่ยเนาะ
สักการะขอขมาลาโทษ ในฐานะลูกศิษย์จะเป็นเจ้าคุณ ว่าเจอกันมาใกล้ๆ โอกาสะ โอกาสะ
วันทามิพันเต สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
มหาเถ
เรปมาเตนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
เอาละ โอ้สุดยอดละ
สาธุ
ไปตอบแทนครูบาอาจารย์1 ล้านบาท
โอ้
ให้ใช้ส่วนตัว
ของหลวงปู่
ไม่ให้เข้าวัดนะ
ส่วนตัว
เอาไว้รักษาพยาบาลแล้วแต่หลวงปู่แต่ว่า
แล้วแต่
ท่านบอกว่าจะทำยังไง ท่านมี ใบธนาคารส่วนตัวไหม
หลายบอกหลวงปู่
นั่นแหละ เอาไปฝากให้เพื่อนเนี่ย พระโยมหรืออะไรก็ได้
อยากเราให้ปู่ไม่ออกก็เราไปขอ
นั่นแหละ น่ะน้าป้ายอ่อนก่อนอันนี้ไม่ออกไอ้ที่พากระบื้นนะไป นี่อาจารย์ชวนไป
อ่านบัญชีหลวงปู่กันดิ แอมุดบัญชีหลวงปู่
อ่อนไว้เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยได้อะไรจะได้รักษา ถ้าท่านมรณภาพแล้วเราทำบุญไปให้ท่านไม่รู้เรื่องด้วย ตอนนี้ท่านรู้เรื่อง
ยังอยู่นะ
ว่า
ท่านอยู่ยังมีชีวิตอยู่ใช่
ลูกศิษย์ไม่เคยลืมครูบาอาจารย์
อาราธนาก้มเกตเกศาหัตถาชุลีวัดจนาภาทีถึงบารมีพระทรงศิล